ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสยามดารา พาตะลุยครับและนี่เลยผมอยู่กันหน้
ครับผม
หน้าหม้อลวกก๋วยเตี๋ยวแล้ว
าหม้อ
ถ้าพูดเป็นในๆก็เรียกผู้ชายหน้าหม้อ
หน้าหม้อโรก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
หรือยืนหน้าหม้อครับ
พูดอย่างนี้ผมจะเอาหมดแล้วพี่
ยืนหน้าหม้อ
<laughs> ไม่ใช่ความหมายคือว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ
อ๋อ
ถ้าไม่มีจุดนี้ก็ถือว่าจะไม่มีจุดไหนที่ได้ทานกัน <laughs> ครับผม
ถูกต้องถูกต้องจุดเริ่มต้นแห่งความอร่อยอยู่ตรงนี้
ครับผม
นะและ
นี่อย่างที่เรากล่าวไว้เบรกที่แล้ว
อ๋อคนนี้เหรอครับคนนี้เขาชื่อน้องสเตฟานครับผม
สวัสดีครับ
โอ้สเตฟานนี่กระทบไหล่สเตฟานเลยเอ้ย
ครับผม อันนี้เป็นดาราที่ว่ามีคนแบบชื่นชมชื่นชอบมากครับผมน้องเนี่ยน้องสเตฟานเนี่ยเขาไปอยู่ที่ออสเตรเลียมานานครับ 3 ปี
โอ้โห
3 ปีกว่าครับไปเรียนที่นู่นครับไปเรียนที่นู่นแล้วก็ที่มาอยู่กับผมเนี่ยผมชอบเพราะว่าผมชอบทรงผมเขา ชอบมากวันแรก
ความไม่ชอบผมก็ชอบพี่
ครับผมวันแรกที่มาเนี่ยผมออกไปนอกบ้านเนี่ยก็ไปเจอเขานอนอยู่ในถังขยะเปียกที่หน้าร้าน
ยัง
ครับ
ยังบอกยัง
ยาก
เป็นไงไปเรียนออสเตรเลีย30 ปีภาษาไทยนี่ยังได้อยู่เหมือนเดิมอ่ะ
ได้อยู่เหมือนเดิมครับ
นี่ไปเรียนภาษาอังกฤษนี่ไปเรียนที่ออสเตรเลียต้อง
งี้ภาษาอังกฤษต้อง
ภาษาอังกฤษนี่เป๊ะหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่อยได้เลย
พูดให้อายชาวบ้านเลยสเตฟานครับจบม.6 ครับเป็นคนนครสวรรค์เป็นคนนครสวรรค์
จบม .6 อ๋อ คือพี่ก็ดึงมาช่วยงานที่ร้านเลย
ยังไม่ได้ดึงครับเขาเดินมาสมัครงานครับผมเขาเดินมาสมัครงานครับ
เขาดึง เห็นว่ามีคนมีเอกลักษณ์
มีเอกลักษณ์
นะ
เอกลักษณ์ใช่ใช่ครับผมมาวันแรกนี่คุณเดฟสะดุ้งมาเลย
ใช่ไหมก็เลยรับไว้ เดฟสะดุ้ง
เรียกสะดุ้งเลย
ใช่ครับและเขินเตอรองเท้าแตะคนละสี
เขินเตอด้วย
รองเท้าแตะคนละสีตาปูด้วย
อยากเห็นสภาพวันแรกที่มาจริงๆเลย
ตาปู
อย่าให้ผมนึกภาพเลยครับ
แต่ว่าฝีมือเนี่ยสุดยอดนะ
ในการลุย
เรื่อง ผมกล้าพูดได้เลยครับนี่ถ้าไม่มีเขาลำบากนะ
โอ้โห
เขาเป็นผู้ชายที่ชักเก่งมาก
ทำไมพี่เขาเก่งลวกเก่งมาก
ชักเก่งมาก
ชักเนี่ยไอเนี่ยไอไม้เนี่ย
ชักเนี่ยชักนี่
ไม้เนี่ยชักเนี่ย
ชักนี่แหละ ครับผม
ลวกเอ้ยเขาบอกลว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 กเขาบอกลวกลวก
ลวกก๋วยเตี๋ยว ลวก ยังเล่นยังเล่นยังเล่นกันอยู่
อ่ะพี่อย่าเสียเวลาเลยดีกว่า
อ่ะทีนี้
โชว์หน่อยเลยดีกว่าพี่
มันก็ต้องมีการโชว์ใช่ไหมครับจริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหลักของก๋วยเตี๋ยวไม่มีอะไรง่ายครับเพียงแค่หยิบเส้นแล้วก็ลวกใส่ผักเข้าไปแล้วปรุงเข้าไปก็จบแล้วแต่ถ้าเกิดว่าถามความถนัดว่าผมต้องให้สเตฟานโชว์ดีกว่า
อ่ะ
นะงั้นเชิญคุณพิธีกรไปดูกันใกล้ๆแล้วกัน
ได้ครับผม
มา
หม้อไหนดีหม้อนู้นได้ไหม
หม้อ
โอเ
ไป
ไหนก็ได้ครับตามเลยครับ
ค
แหม เอามา
เริ่มจาก
เริ่มจากอะไรดี อย่าเขินนะครับสเตฟานครับ
ต้องพูดภาษาอังกฤษ Can you speak Thai
ได้ไหมเนี่ย ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อย
นี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
เริ่มจากการหยิบเส้นนะครับ
ครับ
ครับ
ถูก
ทำก๋วยเตี๋ยวต้องหยิบเส้นอยู่แล้วครับพี่น้องครับ
ใช่ครับ
ถูกครับผม
ไม่หยิบข้าวแล้วครับพี่
หยิบข้าวไม่ได้ครับ แล้วก็ใส่ผัก
ใส่ผักเอาหมุนหมุนกับหลังหันกับหลังหันมุกนี้ผมเล่นกันอยู่ทุกวันเพราะมีคนชอบมาถามว่าอยากเห็นพี่เขาลวกก๋วยเตี๋ยวสดๆเลย
กับหลังหันครับกับหลัง แล้วก็มา
จุ่ม
ยางครับ
ยางแม่เล่นมุกด้วย
จุ่มลงไป
ก็เขย่าครับเขย่า
เขย่าเขย่า
เขย่าแต่
ลวกลวกเลย
ไม่ใช่ชักนะครับไม่ใช่ชัก
เขาเรียกว่าลวกนะพี่ลวก
ลวกก๋วยเตี๋ยวลวกก๋วเตี๋ยว
ลวก
ลวกก๋วยเตี๋ยวลวกก๋วยเตี๋ยว
อยู่เพลาหนึ่ง
เพลาหนึ่ง
ครับผม
สักเพลาหนึ่ง
พอประมาณนะครับพอเส้นนุ่มครับผม
รู้สึกจะร้อน
รู้สึกจะร้อน
รู้สึกร้อนครับผม
ร้อนอยู่
รู้สึกจะร้อนอ่ะร้อนละขึ้นนะครับพี่ครับ โอ้ยผมกำลังน่ากินเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดพัดลมเอา
ผมลงมา เอ๊ะปั๊บ
ครับ
กำลังสวยกำลังสวย
พอละช้ามากไม่ดี เดี๋ยวกินเวลาน้องเขา ทุกวันนี้กินข้าวไม่พอยังกินเวลาเขาอีกเหรอเนี่ย
นี่ใส่ หอมกระเทียมเจียว
ก็คือกระเทียมเจียวครับผม
ใส่กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวเอ้ยกระเทียมเจียว
ครับผมใส่ผักโรยหน่อยทีนี้เป็นเครื่องครับ
นอกจากจะเป็นพระเอกนี่ยังเป็นตลกด้วย
ฮะ
โอ้ถึงว่าน้ำฝนนี่หลงรักเลย
นะ
อ๋อผมเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของคนหน้าตาดีครับ
อ่า
คำพูดเยอะ
ถึงว่ายืนตรงนี้แล้วดูหมองหมอง
ครับ
เฮ้ย
อย่างเต็ม
อะ อะไรต่อ
หมองหรือเศร้าหมองครับ
ตลกแล้วเกิน
วันนี้นี่ใส่อะไรครับเนี่ย
อันนี้ใส่เลือดครับ
ใส่เลือด
ครับผม
เป็นเลือดเป็นน้ำตก
โอ้โห อ๋อ
นี่
ถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกน้ำตกครับผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนตั้งน้ำตกถ้าบอกเป็นทะเลได้ไหมก็ไม่ได้
อันนี้คือเสร็จแล้ว
นี่เสร็จ
อันนี้เสร็จ
หนึ่งเมนู
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วครับ
พร้อมเสิร์ฟเลยอันนี้
พร้อมเสิร์ฟพร้อม
อันนี้เขาเรียกว่าเมนูอะไรครับเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาอ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา นะ
อยุธยาแท้ครับ
อยุธยาแท้
แล้วก็ที่สำคัญคือว่าลูกชิ้นเราเนี่ยเรากล้ายืนยันเลยนะว่า
น่ากิน
อร่อยที่สุดในโลกครับ จริงๆครับเดี๋ยวทีมงานเลิกเสร็จแล้วก็อย่าลืมทานลูกชิ้นด้วย
ไม่รอให้เสียเวลาแล้วครับเดี๋ยวเบรกหน้าเรากลับไปกินตรงโต๊ะก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนู้นดีกว่าขวดเห็นของแล้วน่ากิน
ว่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
นะ คือเป็น
เรือก๋วยเตี๋ยวครับ
เรืออ๋อเรือก๋วยเตี๋ยวโอ้โหโทษทีครับพี่โทษทีครับ
เรือก๋วยเตี๋ยว
พลาดอย่างมาหันนอกจากเมนูนี้แล้วมีเมนูอะไรอีกพี่
อ๋อก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องขนมจีนสี่ภาค
หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยเดี๋ยวเบรกหน้าเลยว่ะ
อ๋อ
ถามทำไม
โอเค
เดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาดูครับเบรกนี้พักกันสักครู่หนึ่ง
ครับ